เป้ย-ป๊อบชีวิตคู่ สิบเอ็ด ปี เผยโฉมหน้านักแสดงดัง เป็นแม่สื่อทำให้ได้รู้จักกัน
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
เป้ย-ป๊อบชีวิตคู่ สิบเอ็ด ปี เผยโฉมหน้านักแสดงดัง เป็นแม่สื่อทำให้ได้รู้จักกัน เป็นคู่ชีวิตกันมานานถึง สิบเอ็ด ปีแล้ว สำหรับนักแสดงสาว เป้ย ปานวาด กับสามีหนุ่ม ป๊อบนิธิ ที่ตอนนี้ได้มีโซ่คล้องใจถึงสองอย่าง น้องโปรดกับน้องปาล์ม แก้วตาดวงใจที่มาเติมเต็มให้กับครอบครัวให้สมบูรณ์แบบสุดๆ ล่าสุดทางด้านของเพื่อนสนิทอิมเปรมสินี ก็ได้เปิดโอกาสให้แฟนๆ ได้ตอบคำถามที่อยากรู้ โดยหนึ่งในคำถามนั่นก็คือ พี่คิมกับพี่เป้ยรู้จักกันได้อย่างไรคะ ซึ่งคิมเปรมสิริก็ไม่รอช้าที่ตอบโดยเจ้าตัวเผยว่านำผู้ชายให้กับพี่เป้ยค่ะ ทำเอาหลายคนถึงกับตบมือให้รัวๆ กับการอยู่เบื้องหลังคอยเป็นแม่สื่อจนทำให้เป้ย-ป๊อบมีครอบครัวที่น่ารักมาจนถึงทุกวันนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ